เมียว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  มามามา เมียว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  อืมตัวนี้ พวกนี้ชอบกินปลา ตัวนี้ไม่ชอบกินปลา กินแต่อาหาร นี่ กินปลา ตัวไหน ที่ไม่ชอบกินข้าว <laughs> กับปลา โตช้า เนี่ย ตัวดำ ตัวดำดูสิ กินเก่ง กินนะ กินข้าวกับปลา นั่นก็กินน้อย นั่นกินน้อย ตัวนี้ก็เริ่มกินเก่ง แต่ตัวดำเนี่ยกินเก่งมาก กินเก่งมาก ตัวนี้ไม่กิน กินแต่อาหาร โตช้า ไม่ค่อยโต ไม่ค่อยกินด้วย นี่ ไม่เหลือแล้วข้าว เดี๋ยวไว้ พอเริ่มใกล้มืด ใส่อาหารไว้อีก หมด กินหมด กลางคืนตื่นมา ตอนไหนก็ใส่ไว้กินอีกหน่อย